สวัสดีเช้าวันพุธที่ 14 กันยายนค่ะ เงินเฟ้อสหรัฐหนึบกว่าคาด แม้ราคาน้ำมันลงเยอะ ช่วยให้อัตราการเปลี่ยนแปลง year on year ชะลอจาก 8.5% เหลือ 8.3% ทว่าเทียบเดือนชนเดือน CPI บวก 0.1% month on month สวนคาดการณ์ของตลาดซึ่งเชื่อว่าจะติดลบ Core CPI ดูแย่มากเพราะเร่งขึ้น month on month จาก 0.3% เป็น 0.6% ข้อมูลทุกตัวออกมาสูงกว่า Market Consensus ค่ะ 75 basis point กลายเป็นขั้นต่ำสำหรับ FOMC วันที่ 21 Fed Watch 2 สะท้อนโอกาส 38% ที่เฟดจะขึ้นพรวด 1% พร้อมมองดอกเบี้ยณสิ้นปี 4.25%ขึ้นไป ตีความคร่าวๆค่ะ คราวนี้ 75 basis point ตามด้วยพฤศจิกายนและธันวาคม ครั้งละครึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อย ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าครั้งแรกใน 5 วันหลังกลับมามีstory Dollar Index บวกแรงราว 1.5%ขึ้นทดสอบ 110 ยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง Bear Flattening ตั้งแต่รับรายงาน CPI หัวค่ำ ผลประมูลพันธบัตร 30 ปีช่วงกลางดึกจึงสะท้อนความต้องการซื้อหนาแน่นกว่าตัว 3 และ 10 ปีเมื่อวันจันทร์ หุ้นสหรัฐแดงล้วนทั้ง 11 กลุ่มใน S&P 500 โดย 3 ประสาน Growth Stocks Communication Services Technology และ Consumer Discretionary ร่วงหนักกว่าลบ 5%ทั้งหมด ส่วน King Energy ลงเบาสุด และเป็นเพียงหนึ่งใน 2 sectors ที่ลบไม่ถึง 3%คู่กันกับ Utilities ค่ะ โภคภัณฑ์ย่อเบาๆ Bloomberg Commodities Index ลบ 0.56% PBOC กำหนดค่ากลางหยวนอ่อนกว่าคาด ดูเหมือนเตรียมพร้อมรับมือการประชุมเฟด หยวนออฟชอร์ในตลาดยังเทรดต่ำกว่า 7 หยวนต่อดอลลาร์ ขณะปรอทวัดสภาพคล่องทองคำเลี้ยงระดับ 1,700 เหรียญ บิตคอยน์มากกว่า 20,000 แม้ลงมาเยอะ ตลาดตกใจ Price in ปรับเส้นทางขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอย่างรวดเร็วเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะเปิดช่องให้ประเมินข้อมูลใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในทางผ่อนคลายง่ายขึ้น เรายังคงกลยุทธ์เดิมบนสามวลีของ J. Powell ที่แจ็คสันโฮล Higher for longer Data dependent Below trend US growth เน้นหุ้นราคาถูก PE ต่ำ มีstory การเติบโต หรือฟื้นตัวตอนนี้หรือเร็วๆนี้ ด้วยปัจจัยขับเคลื่อนที่ทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจสหรัฐขาลง ย้ำซื้อสะสม KT Energy KT Mining และ KT เวียดนามค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดที่ 1,661.09 จุด ลบ 0.28%มูลค่าการซื้อขาย 67,292 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเป็นไปตามตลาดภูมิภาค ระหว่างรอติดตามตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ ประกอบกับเซ็ตขึ้นมารับข่าวคาดการเงินเฟ้อผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 1,550 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.18% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 36 บาท 26 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวแกว่งออกข้าง ตลาดรอติดตามดัชนี CPI ของสหรัฐเป็นหลัก ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดปรับตัวขึ้น เนื่องจากหุ้นในกลุ่มขนส่งได้รับอานิสงส์จากข่าวที่รัฐบาลญี่ปุ่น เตรียมผ่อนคลายข้อจำกัดในการเดินทางข้ามประเทศ ตามมาตรการสกัดโควิด อย่างไรก็ดีค่ะ ตลาดปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนสหรัฐเปิดเผยข้อมูล CPI นิกเกิปิดไปที่ 28,614.63 จุด บวก 0.25% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่คุณหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีจีนให้คำมั่นว่าจะใช้นโยบายเพื่อสร้างเสถียรภาพเศรษฐกิจ หลังเศรษฐกิจของประเทศได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,263.80 จุด บวก 0.05% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดทรุดตัวลงอย่างหนักในวันอังคารค่ะ โดยนักลงทุนเทขายหุ้นออกมาเป็นวงกว้าง หลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาด ซึ่งจะผลักดันให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยขณะนี้นักลงทุนเริ่มคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงถึง 1% ในการประชุมเดือนนี้ ดาวโจนส์ปิดที่ 31,104.97 จุด ลบ 3.94% S&P 500 ปิดที่ 3,932.69 จุด ลบ 4.32% และ NASDAQ ปิดที่ 11,633.57 จุด ลบ 5.16% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวลงในวันอังคารค่ะ โดยลดลงจากระดับสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์ที่เข้าทดสอบในช่วงเช้า ขณะที่ข้อมูลเงินเฟ้อที่สูงเกินคาดของสหรัฐ ได้ตอกย้ำการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นอย่างมาก CAC 40 ค่ะปิดที่ 6,245.69 จุด ลบ 1.39% DAX ปิดที่ 13,188.95 จุด ลบ 1.59% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,385.86 จุด ลบ 1.17% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผย CPI ที่พุ่งขึ้นสูงกว่าคาด ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเรซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารค่ะ ลงไป 0.5% ปิดที่ 87 ดอลลาร์ 31 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่สูงกว่าคาดจะกดดันให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และจะส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมันชะลอตัวลง ส่วนฝั่งของเบรนท์เองค่ะลบไป 0.9% ปิดที่ 93 ดอลลาร์ 17 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันอังคารค่ะ โดยตลาดได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และความกังวลที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบไป 1.33% ปิดที่ 1,717 ดอลลาร์ 40 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินาลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ